สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคนที่ถามครูเข้ามานะคะว่าให้ท่องตัวเชื่อมท่องยังไงอ่ะเรามาเริ่มกันนะคะ ตัวเชื่อมที่หนึ่งเนาะข้างบนเลยนะคะ ก็คือตัวเชื่อมและใช่ไหมจะท่องว่าจริงและจริงเป็นจริงเท่านั้นเจอเท็จเท็จเลยตัวเชื่อมหรือนะคะ ตัวเชื่อมหรือนะคะ ให้ท่องว่า เท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้น หรือเจอจริงตอบจริงเลยถ้าแล้วนะคะ ตัวเชื่อมถ้าแล้วตรงนี้เห็นไหมอ่ะตัวเชื่อมถ้าแล้วนะคะ ให้ท่องว่า หน้าจริงหลังหลอกไม่จริงใจตอบเท็จอ่าหน้าจริงหลังหลอกไม่จริงใจตอบเท็จนะคะ ตัวเชื่อมตัวต่อมาคือตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อใช่ไหมข้างบนข้างบนเลย ก็ต่อเมื่อให้ท่องว่ายังไง เหมือนกันตอบจริง ต่างกันตอบเท็จอีกครั้งนะคะ เหมือนกันตอบจริง ต่างกันตอบเท็จ ตัวเชื่อมนิเสธนะคะ ให้ท่องว่า นิเสธคือค่าตรงข้าม แค่นี้เองนะ แต่ทีนี้เวลานักเรียนท่องอ่ะ ให้เรียนท่องแบบที่ครูพูดไปรอบเมื่อกี้หนึ่งรอบ แล้วครูก็จะสุ่มถามอย่างเช่น จริงและจริงได้อะไร นักเรียนต้องจำให้ได้ทุกตัวเชื่อมนะ อีกครั้งนะคะ ตัวเชื่อมและจริงและจริงเป็นจริงเท่านั้น หรือเท็จหรือเท็จเป็นเท็จเท่านั้น เจอจริงจริงเลย ถ้าแล้ว หน้าจริงหลังหลอกไม่จริงใจตอบเท็จ ก็ต่อเมื่อ เหมือนกันตอบจริง ต่างกันตอบเท็จ นิเสธคือค่าตรงข้าม เป็นกำลังใจให้นักเรียนทุกคนนะคะ ท่องให้ได้ทุกตัวเชื่อมนะ เพราะว่าครูมีการสุ่มถามด้วย นะคะ ใครตอบได้รับไปเลยนะคะ ห้าคะแนนฟรีๆเลย แค่ท่องจำได้ตอบได้แค่นั้นเอง โอเคไหมครูไปแล้วนะคะ อย่าลืมท่องให้ได้นะ บ๊ายบาย